เหลี่ยมนี้เป็นเกมแก้มือครับระหว่างเก่งบักขามจับคู่กับซีแมนครับส่วนคู่ต่อสู้ก็คือจ่าแฮกครับกับเจ้าเตยซัมติงครับอดีตทีมชาติไทยครับ ซีแมนเปิดสวยเก่งบักขามชงสวยงามครับ เกมแรกเจ้าซีแมนเตะติดบล็อกเจ้าเตยค่อนข้างเยอะครับ ศูนย์ต่อศูนย์เก่งบักขามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ โดโดคุณศิวกรบอกว่าหัวขี่ไก่โปวะสัน จะแฮกเสิร์ฟยอด ซีแมนเตะดีครับ เก่งบักขามเสิร์ฟครับแต้มศูนย์ต่อศูนย์ เตยเปิดสวยครับ จ่าแฮกชงสวยงามครับ เตะออมหลังบล็อกได้ดีครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดไม่ออกครับต้องเล่นเองครับ แต่หยอดสวยงามครับ แก้ดิ ศูนย์ต่อศูนย์เก่งบักขามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ จ่าแฮกเสิร์ฟครับแต้มศูนย์ต่อศูนย์ ลูกลงเยอะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับเก่งบักขามเสิร์ฟ เตยเปิดเข่า จ่าแฮกชงห่างครับ เอาเต็มบล็อกซีแมนครับ แต้มหนึ่งเท่าครับเก่งบักขามเสิร์ฟ เตยเปิดเข่า โอ้จ่าแฮกโดดเหยียบได้พอดีครับ หนึ่งเท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ เก่งเปิดขวา ชงสวยครับ เอาเต็มบล็อกเจ้าเตยอีกแล้วครับ สวัสดีคุณคำฝอยเรือใบชัยภูมิครับผม สองต่อหนึ่งจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดสวยเก่งเล่นเองแล้วครับเอาได้เห็นจังหวะเตะของเก่งบักขามแล้วครับ เก่งบักขามเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดเข่า ชงมาสวยงามครับ อือหือเตะพลิกเน็ตดีครับ สองต่อหนึ่งครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สองต่อหนึ่งครับเก่งบะขามเสิร์ฟ จ่าแฮกชงซ้ายสวยงาม โอ้โหเจ้าเก่งเกี่ยวลอดขาครับเกี่ยวไม่อยู่ครับ ตั้งสองต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดสวย เก่งชงสวยงามครับ อือหือเตะหนีได้ดีครับ เก่งบะขามเสิร์ฟหนึ่งต่อสอง ลุกออกครับ สองต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดซ้ายเก่งชงขวา เต็มบล็อกเจ้าเตยอีกแล้วครับ สามต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ พลิกเน็ตมา
โอ้ยพี่เก่งไล่มาตั้งแต่นู่น
โอ้โห
เขาไล่ตั้งแต่ตรงพี่ออฟอยู่ ชงไปพี่แมนแต่ไม่ข้าม
สี่ต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ
บล็อกแม่เหล็กเตยซัมติงเติมมาก
ไม่ข้ามครับ
ฝ่าฝุ่นฝ่าควัน
เก่งบักขามเสิร์ฟครับหนึ่งต่อสี่
พี่เก่ง
เก่ง เตยเปิดหลังเท้าครับ เก่งบักขามชงอีกทีซีแมนตีดเกี่ยวเจ้าเตยครับ โดนตัวครับ ต้องยอมรับว่าเจ้าเตยสปิริตดีมากครับ โดนตัวหน่อยเดียวนี้เอามือจับตะกร้อเลยครับ มาเสิร์ฟของเจ้าเก่งบักขามครับ สองต่อสี่เก่งบักขามเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้ายสวย เต็มบล็อกซีแมนครับ เก่งบักขามได้ฮึดแล้วครับ สามต่อสี่ โอ้โหจ่ายังเปิดได้สวย เก่ง ชงไปอีกทีซีแมนสอดตัวเตะโอ้โห ลูกนี้ต้องยอมแล้วครับ เอาละครับเริ่มมีฮึดแล้วครับ สวัสดีคุณพัชรพลครับ สี่เท่าครับเก่งบักขามเสิร์ฟ ดูเกมเสิร์ฟเกมนี้เหมือนเก่งบักขามจะเสิร์ฟวัดอย่างเดียวนะครับ เรียกว่าเสิร์ฟใส่น้ำหนักเต็มข้อทุกลูกครับ สี่เท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดสวยงามครับ แต่หยอดดีครับ สี่เท่าครับเก่งบะขามเสิร์ฟ เก่งเสิร์ฟของหยอเตยเปิดหลังเท้าง่ายๆครับ อืมทัดบล็อกออกไปครับ ซีแมนเปิดสวยครับเก่งชงสวยงามมากครับ โอ้โหโดนบล็อกออกครับ
แต้มอยู่ที่สี่เท่าครับ
แต้มสี่เท่าครับเก่งบะขามเสิร์ฟ เก่งเสิร์ฟเตยเปิดซ้ายสวย จ่าแฮกชงสวยงามครับ แต้มสี่เท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดสวยครับ เก่งชงสวยงาม แตะหยอดอีกแล้วครับจ่าแฮกรออยู่ครับอือหืองัดไม่ขึ้นครับ แต้มสี่เท่าครับเก่งบะขามเสิร์ฟ เก่งบะขามเสิร์ฟเข้ากลางเตยยังเปิดได้สวย ล้นครับซีแมนเปิด เก่งชง แต่หยอดโอ้จ่าแฮกรออยู่แล้วครับ โอ้โหเก่งบะขามบล็อกดีครับ ห้าต่อสี่ครับเก่งบะขามเสิร์ฟ เตยยังเปิดได้สวยครับจ่าชงสวยงาม โอ้ลูกนี้เจ้าเตยแต่หยอดไม่ข้ามครับ
แค่สิบสองแต้มนะ
หกต่อสี่ครับ
สี่ครับพี่เก่ง
เก่งบะขามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สี่ต่อหกครับจ่าแฮกเสิร์ฟ เก่งบะขามชงสวยงามครับ อือหือเตะหนีได้ดีครับ หกต่อสี่เก่งบะขามเสิร์ฟลูกออกครับ
เป็นเกมเสิร์ฟของเตยซัมติงมาก
เก่งบะขามเปิดซ้ายได้ครับชงสวยงาม เอาโอ้โห ลูกนี้ไม่เข้าใจกันครับ เก่งบะขามเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดเข่าสวย ชงสวยงามครับ เตยเตะท่วมบล็อกได้ดีครับ สี่ต่อหกครับเตยซัมติงเสิร์ฟ ลูกโดนตัวเจ้าเก่งครับ ซัมติงเสิร์ฟ เตยเสิร์ฟซีแมนเปิดเข่าไม่ดีเท่าไหร่ครับเก่งยังชงได้สวย โอ้โหลูกนี้ชงล้นครับ หกต่อห้าครับเก่งบะขามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ ดีกว่าครับ ห้าต่อหกยังสูสีกันอยู่ครับเตยเสิร์ฟ เก่งโอ้โหเจ้าเตยเสิร์ฟได้ดีครับ เดี๋ยวไปดูจังหวะเสิร์ฟเฉือนของเจ้าเตยฝั่งโน้นดีกว่าครับ โทษเท่าครับ ซีแมนเปิด อือหือลูกนี้เตะฝั่งหน้าเน็ตครับ แต้มยังอยู่ที่หกเท่าครับซีแมนเสิร์ฟ ซีแมนลาดนาวีเสิร์ฟ เตยเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับจ่าแฮกยังชงได้สวย ติดเกี่ยวเก่งชง ซีแมนเตะไกลครับยังอยู่เตยจับเล่นเองครับ ซีแมนเปิดส้นอืมเก่งไล่ไม่ทันแล้วครับ แต้มหกเท่าครับเตยซัมติงเสิร์ฟ เตยเสิร์ฟไม่ข้ามครับ แต้มหกเท่าครับเก่งบะขามเสิร์ฟ เตยเปิดสายสวย จ่าแฮกชงสวยงามครับ อืมทัดบล็อกซีแมนออกไปครับ อ่าได้มาเห็นจังหวะบล็อกของเจ้าเตยแล้วครับ แต้มหกเท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดสวย เก่งชงเล่นเองครับอืมทัดบล็อกเจ้าเตยออกไปครับ เก่งบะขามเสิร์ฟ เตยเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับจ่าแฮกยังชงได้สวย แต่ยอดเก่งเปิดเข่าครับ ลากเล่นเองแล้วครับ อือหือซีแมนวิ่งหนีแทบไม่ทันครับลูกนี้ครับ เจ็ดต่อหกครับเก่งบะขามเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ แต่ว่ามันเปิดเปิดไล่สดก่อน หกต่อเจ็ดจ่าแฮกเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อหกครับเก่งบะขามเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดสวย ชงสวยงามครับ อืมเตยมงดีครับ หกต่อเจ็ดครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อหกครับเก่งบะขามเสิร์ฟ จ่าแฮกยังเปิดได้สวยครับ ชงสวยงามครับ โอ้โหตีหัวแหวกบล็อกไปเลยครับ หกต่อเจ็ดครับเตยซัมติงเสิร์ฟ ลูกออกครับ เจ็ดต่อหกครับเก่งบักขามเสิร์ฟ ลูกออกไปเยอะครับ
ออกลูกเนี่ยไอ้มืออื่นเขาก็บอกน้ำมัน
หกต่อเจ็ดครับ เตยซัมติงเสิร์ฟ เก่งเปิดซ้ายชงซ้ายมาโอ้โห
นิดเดียว จานขึ้นนิดเดียว
เออ อ่ะซีแมนเสิร์ฟบ้างครับเจ็ดต่อหก จ่าแฮกเปิดเข่าชงห่างครับ เอาเต็มบล็อกเก่งบักขามครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับฝั่งทางด้านเก่งบักขามกับซีแมนครับ ต่อหกครับ
ห้ามเข้าไหนนะ
ซีแมนเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดเข่าเอา ซีแมนลานาวี เสิร์ฟเข้ากลางครับจ่าแฮกเปิดซ้ายชงสวยงามครับ อือหือทัดบล็อกเก่งบักขามออกไปครับ ต่อเก้า ซีแมนเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเก่งเล่นเองแล้วครับ อือซีแมนชงมาเก่งบักขาม โอ้โหจ่าแฮกเกี่ยวไม่อยู่ครับ ซีแมนชงห่างครับ บักขามเสิร์ฟ อืมเก่งเสิร์ฟไม่ข้ามครับ จ่าแฮกเสิร์ฟแต้มหกต่อเก้า ซีแมนเปิดสวยเก่งชงสวยงามครับ แตะยอติดเกี่ยว ใครทำโอ้โหจังหวะจะเป็นแต้มครับ เหมือนกักกันครับ โอ้เต็มบล็อกจ่าแฮกลงครับ เจ็ดต่อเก้าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดสวยเก่งชงสวยงามครับ โอ้โหเตะลอดบล็อกเจ้าเตยครับ เก้าต่อเจ็ดครับเก่งบักขามเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้ายสวย ชงสวยงามครับ ซีแมนเปิดสวยครับ เก่งชงสวยงาม เต็มบล็อกเจ้าเตยครับ แปดต่อเก้าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ <coughs> จ่าแฮกเสิร์ฟ เก่งเปิดหลังเท้าเล่นเองแล้วครับ เล่นเองแน่นอนครับ โดนบล็อกเจ้าเตยออกครับ เก่งบักขามเสิร์ฟครับแต้มเก้าต่อแปด เก่งเสิร์ฟของมาอ้าวเจ้าเตยยึกครับเมื่อสักครู่ครับ ทำให้จ่าแฮกเสียจังหวะครับ สิบต่อแปดครับเก่งบะขามเสิร์ฟ เตยเปิดซ้ายจ่าแฮกชงสวยครับ อือหือลูกนี้ โอ้โหโดนหลังซีแมนเสียงดังมาถึงนี่เลยครับ แปดต่อสิบครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ซีแมนเปิดสวย โอ้โหโดนบล็อกเจ้าเตยไม่อยู่ครับ
ถ้าแต่ว่าคนอยู่หลังคาบอกสูงค่ะ
สิบต่อแปดครับเก่งบะขามเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิด เตยแก้ไขไม่ข้ามครับ จ่าเกิดพศสองเจ็ดนะครับจ่าแฮกเกิดพศสองเจ็ดนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับลูกเดียวเกม จ่าแฮกเปิดซ้าย ชงสวยงามครับ โอ้โหทัดบล็อกออกไปครับ เตยเสิร์ฟ ลูกออกครับ มารอบล็อกแล้วครับ สิบเอ็ดต่อแปด จ่าแฮกเปิดซ้ายชงซ้ายเลยครับ โอ้โหโดนบล็อกเจ้าเก่งไม่อยู่ครับ แข่งขันกันที่สิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟแปดสิบเอ็ด เก่งลากซันแบ็กอือหือ เก่งบักขาม เสิร์ฟมาลุกออกครับ แปดต่อสิบเอ็ดซีแมนเปิดสวย เก่งชงสวยครับ อือหือแต่หยอดดีครับ เจ้าเตยก็รู้แล้วนะครับว่าจะหยอดครับเมื่อสักครู่ครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับลูกเดียวเกมครับ ซีแมนลานาวีเสิร์ฟ จ่าแฮกงั้นหลังเท้าเตยเล่นเองครับ โอ้เต็มบล็อกเจ้าเก่งครับจบเกมไปอย่างสวยงามครับ นี่ครับมิตรภาพครับจบเกมก็ยกมือขอโทษขอโพยกันครับ สรุปผลการแข่งขันครับเก่งบะขามกับซีแมนเอาชนะเตย กาจาแฮกครับถือว่าแก้มือสำเร็จครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ